ป้า
จ้า
เมื่อวานไปประมูลหนังมาเป็นไงบ้างคนเยอะไหม
เยอะ
เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปไหม
ก็ยังไม่ได้ถ่ายกันเลยนะ <laughs>
ป้า ผมถามว่า เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปไหม
ไหนเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่เมื่อวานที่ป้าไปประโมทหนังอะ
อืม
ว่า เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปเยอะไหม
ก็พอประมาณนะไม่ใช่เยอะ
เหรอ
จ้า
สนุกไหมอะ
ก็ดีค่ะ
เหนื่อยไหม
ก็ไม่เหนื่อยนะ
อ้าวเห็นเห็นต้องลากคอเลยไม่เหนื่อยได้ไงป้า
ไม่เคยลากค่ะ
อ่ะยังไงอ่ะก็เห็นผมโดนป้ายโดนป้าลากคอเลยอ่ะ
ชีวิตจริงไม่ใช่ค่ะตำรวจพูดกันเยอะเลย
ไม่ใช่ที่ไปโปรโมทหนังอ่ะ
นั่นแหละค่ะ
ป้าเป็นนางเอกจริงเหรอ
ไม่ได้เป็นนะ
อ้าวผมเห็นป้าสัมภาษณ์ว่าฉันเป็นนางเอกค่ะแล้ววันนี้บอกว่าไม่ได้เป็นสรุปป้าเล่นเป็นนางเอกหรือเปล่าเนี่ย
บ้านฉันชีวิตจริงไม่ใช่ค่ะรู้เรื่องหมด
ไม่ใช่ คุณฟังเรา
โอ้โหย
เราคุยกันเรื่องเดียว
เดี๋ยวมากันเต็ม
ป้าเราต้องคุยกันเรื่องเดียวอย่าคุยคนละเรื่อง ดูหน้ามอง
เออเดี๋ยวมา
เมื่อวานน่ะหรือก่อนหน้านี้ผมเห็นป้าเนี่ยให้สัมภาษณ์อ้าวเรียกเขาว่า
เออเข้ามาพยักหน้าเรา
ใครพยักหน้าวะ
เขาอยู่ในบ้านนู้นก็เต็ม
ป้าเห็นผีเหรอ
ไม่เห็นแล้ว
แล้วป้าพยักหน้าใครเมื่อกี้
ความจริงก็จะก่อนคน
ป้าพยักหน้ากับใครเมื่อกี้
เฮ้ย
ป้าพยักหน้าใครเมื่อกี้
ไม่ตอบแล้วนะ ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดกันนะ
ใครวะ อ๋อรู้แล้วพยักหน้ากับจิ้งจก ป้าเป็นเพื่อนกับจิ้งจกเหรอ
ฉันเป็นคนที่มีคุณภาพ
อะไรคุณภาพ
เออพระสงฆ์พูดกันเลย
ป้า คนอย่างป้าไม่มีคุณภาพเลยป้า
คนอย่างคุณน่ะแหละ
ด่าอย่างเดียว
พี่จี
ถามอะไรก็จำไม่ได้
แล้วตำรวจมากันเยอะ
ถามอะไรก็จำไม่ได้
ไม่จำ
นั่งดีๆถามดีๆนะ
โอ้ย <laughs> รู้
มันน่าได้ข้อเลย
รู้เรื่องหมดนะอะไรแต่อะไรเนี่ย
ป้าจ๋าป้าจ๋า ผมอยากถามว่าเห็นป้าให้สัมภาษณ์หลายครั้งแล้วว่าป้าเป็นนางเอกหนังเรื่องเสือเพ่นหนึ่งเนี่ยมันจริงเหรอ
ไม่จริงเลยนะ
เอ้า
เอ้า
ไม่จริงแต่สัมภาษณ์ว่าเป็นนางเอก สรุปเป็นหรือไม่เป็น
ไม่ได้เคยเป็นค่ะ
งงป้าเดี๋ยวก่อนนะป้าจูนสมองก่อน จูนก่อน
เดี๋ยวก็มากันเต็มนะ
จูนสมองก่อน
ว้าย
ผมดูอ่ะ เอฟ ซี เห็นไหมครับว่าเมื่อวาน วันที่แถลงข่าว เขาก็บอกว่าวันที่รอบสื่อมวลชนอ่ะเขาบอกว่าฉันเป็นนางเอกค่ะ
ใครพูดเห็นนะพี่
มามั้งแล้วเมื่อวาน
นี่คนที่มาพูดกันนี่แหละเดี๋ยวมากันเต็มเลยตำรวจ
และเมื่อวานก็พูดบนเวทีต่อ ดิฉันเป็นนางเอกค่ะ นี่ไงผมถามว่าสรุปป้าเป็นนางเอกหรือเปล่า
ไม่ได้เป็น
แล้วทำไมป้าให้สัมภาษณ์แบบนั้นน่ะ
โอ้โหไม่ได้เคยให้สัมภาษณ์เลย
ถ้ามันมีคลิปป้าสัมภาษณ์ป้าเป็นนางเอกผมตบป้าไหม
โอ้มาตบสิ
เอาไหม
คนก็จะยิงคุณน่ะ ชีวิตดั้งเดิมบ้านเป็นยังไงเขารู้เรื่องกันหมด
ป้าป้าตั้งสติป้าตั้งสติป้าฟังผมนะป้าฟังผมนะ ทำปากเลยมันน่าได้ชกหน้าเลยเนี่ยไม่ต้อง
เฮ้ย ไม่ต้อง
ป้า อ่อนเอาแล้ว
มากันเต็มเลย
ใครก็ใครแล้ววะ
ยักหน้าเลย <chuckles> ยักหน้าอีกแล้วเออ <chuckles>
ป้าเรียกใครเรียกใครครับ ป้าเรียกใครกัน
เราเห็นตัวคนนะ
อยู่ตรงไหนอะ
เออโอ้ยังไง
เออพระ
ไหนชี้ให้ดูหน่อยชี้ดูหน่อย
พระจัดการ
ชี้ให้ดูหน่อยคนอยู่ตรงไหน
โอ้โหจิ้มกูเจ็บไปนะ
อยู่ที่ไหน
แม่เจ๊
ยาย
มึงนั่นโดนแน่เลย
เออ ป้าผมถามว่าคนอยู่ตรงไหน ไหนคน
เขาก็อยู่ในบ้านเขาสิ
แล้วป้าเห็นได้ไง
เออเออ
เอ้ย
ป้าไปอะไรมากไหมเนี่ย
ไม่เป็นมากนะเดี๋ยวเกิดขึ้นจริงก็
ป้าพยักหน้าผมถามว่าใครป้าบอกว่าคนแล้วคนมันอยู่ตรงไหนอะ
แล้วก็สับกูไกล
อะไร
โอ้
อะไรป้าเนี่ยจะติดอย่างเดียว
ย
ว่าตั้งสติตั้งสติ
เดี๋ยวเป็นจริงกันมาเลย
แม่มันน่าบีบ ป้าตั้งสติฟังนะผมถามใหม่ป้าตั้งสตินะผมถามว่าคุณรัตนาอ่ะเรียกใครป้า
<chuckles>
เรียกใคร
เขามากวักมือเรียกอ่ะ
ไหนอยู่ตรงไหนอะ
เขาก็หายตัวไปเลยเดี๋ยว
หายตัวไป
เดี๋ยวก็มาใหม่
อ๋อ เดี๋ยวมาใหม่
ป้าไม่โคตรตอแหลเลยว่ะ
<chuckles>
มันเป็นผีเหรอป้ามันหายตัวได้อะ
เออ เดี๋ยวมาใหม่
เฮ้ยเขาเป็นมนุษย์ที่ที่
เป็นมนุษย์แล้วทำไมผมไม่เห็นน่ะ
เออ
ก็ไม่ให้เห็นน่ะ
เออโอ้
โอ ย้
ย
พระจัดการ
ป้าเห็นป้าเห็นอยู่คนเดียว ป้าเห็นอยู่คนเดียวใช่ไหม
อย่ามาชี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
เออเออเอออ้าว
อะไร ผมชี้ป้าอย่างนี้ผมไม่ได้ชี้แบบนี้ใช่ไหม
เนี่ย เดี๋
<chuckles>
ผมถามป้าเห็นอยู่คนเดียวเหรอ
ยวคน ก็มาสับกันเต็ม
ป้าป้าเห็นอยู่คนเดียวเหรอครับ
ไม่ตอบ
ต้องตอบป้าเห็นคนเดียวเหรอครับ
โว้ย
หน้าตาเป็นไงบอกไหมเนี่ย
ไม่ตอบแล้วนะ
ต้องพูดแต่แล้วป้าตอแหลเนี่ย
เออ
อ้าว
กูตอแหลมันก็หน้าด้านนะ
เออ
ป้าป้ายอมรับเลยนะป้าตอแหลน่ะ
<laughs> ยอมรับยอมรับ
เอ้ยพูดอย่างนี้เดี๋ยวพระก็จัดการ
อือหือป้าเลิกตอแหลนะต่อจากนี้ไปเลิกตอแหลนะจ๊ะ สัญญา
กูไม่ตอแหลอย่างที่มึงพูดหรอกนะ
เมื่อกี้หมาไหนพูดอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โนบินไหนมาหมด
เมื่อกี้หมามาไหนพูดว่าตอแหล
เฮ้ยมาเสือกอย่างนี้นะให้เราอย่างนี้
เมื่อวานนี่แกจะเรียกผู้ชายขึ้นรถด้วยอาจารย์หมอ เนี่ยเมื่อวาน
เอาก่อน ป้าครับ ฟังนะผมคุยกับป้าดีๆนะจ๊ะ ผมดูข่าว ป้าให้สัมภาษณ์สื่อว่าป้าเป็นนางเอกหนังเรื่องเสือเพ่นหนึ่งเนี่ย จริงไหม จริงไหม
ไม่จริงนะพี่
แล้วหมาที่ไหนไปสัมภาษณ์ แล้วหมาตัวนั้นหน้าตาเหมือนป้ารัตนาเลย
คนบางคนเนี่ยที่ที่เกิดมาเป็นหมาแล้วแต่งเรื่องแบบ
ไม่ใช่ ป้า
เดี๋ยวมาก็เต็ม
ป้าครับป้าครับแต่ไอคนที่สัมภาษณ์อะมันหน้าตาเหมือนป้ารัตนาเลยนะ
เอ้ยกูนะชีวิตจริงรู้ดีนะ
ป้าแต่ไอคนที่สัมภาษณ์หน้าตาเหมือนเหมือนป้ารัตนาเลย ป้า
โว้ย
พูดจาผมพออีกทีนะ
โอ้ย
ผม
ก็โวยให้ได้ยินนี่ไง
อ๋อป้าป้าช่วยแก้ไขหน่อย
อ๋อ
แต่ไอคนที่มันสัมภาษณ์หน้าตามันเหมือนป้ารัตนาฮอเดเลย แล้วจะให้ผมพูดยังไงอ่ะ
ก็คุณพูดมาอย่างเงี้ยพระไม่เชื่อคุณหรอก
มันมีคนโทรศัพท์มาหาผมทั้งวันเลยเรียกเลยฟังสิ
เออเดี๋ยวเป็นจริงก็เกิดขึ้น
มีคนเอาเดี๋ยวพยักหน้าหน้าใคร
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมา
เรียกใครเลย
พยักหน้าเรียกใคร
กันเต็ม
พยักหน้าเรียกใคร
อย่ามาจิ้มอย่างนี้นะเจ็บนะโอ้ย
ผมสะกิด ป้าพยักหน้า
มีเด้อ
ป้านี่เหรอ
เดี๋ยว
ป้าพยักหน้าเรียกใคร
ไม่ได้พยักหน้าเรียกใคร
เมื่อกี้อ่ะเนี่ย
เออ
ใครอ่ะ
เฮ้ยเราจับหัวเรา
อ๋อสับหัว
ป้าเนี่ยก็โตเลยกันเทพเลยเว้ย ด่าแล้ว
เออเออ
ด่าแล้ว เยอะ
เออ ไม่ยอมรับหรอก
เยอะ
ไม่ยอม หก
ป้าป้าครับ ป้านี่ เวลาไหนเวลาไหนป้านี่โกหกตอแหลจริงๆอ่ะ
<chuckles> ดูสายตาดูดู
เป็นสายตา
สายตา
ป้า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 ดูผมป้ามองผม เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือน
ไม่เหมือนเอามาทำไมไม่เหมือนนะครับ
คนละคน
อ๋อไม่เหมือนป้า
เจ๊ก็เกิดขึ้น
ป้าป้าดูป้าดู
ไอ้ชิบมัน
ต้อง
โอ้ย
ป้าดู
เดี๋ยว
ป้าดู
ชีวิตจริงก็เกิดขึ้น
ดูผมก่อนว่าเหมือนยัง
ดูไม่ดูนี่ไงล่ะ
ดูว่าดู เหมือนไหม
ไม่เหมือน
ไม่
แล้วคุณไปกวักอะไรอะ
เหมือนไหมเหมือนไหมฮะ
ไม่เหมือนเลย
เออ
เนี่ยผมเห็นคนคนกำลังมาป้า ป้าป้าป้าแบบนี้ เหมือนไหม เหมือนไหม ดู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 หน่อย เหมือนไหมเหมือนไหม
ไม่เหมือน
อ่ะไม่เหมือนแล้วยังไงอ่ะแล้วป้าลองทำให้ดูก่อนเดี๋ยวมันจะทำมั้งอ่ะ
เราไม่ต้องมาไม่ต้องนะ
อ่ะเอาเอาเจ้านายหัวหัวหน้าลองทำให้ดูก่อนเดี๋ยวลูกศิษย์ทำตามอ่ะ ทำไง
ไม่ทำแล้วนะ
เอาต้องทำนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
มันนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวเดี๋ยวตายเยอะๆเลย
อ่ะเร็ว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  เร็วเร็วลองทำ อ่ะเร็วดิผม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 จะเรียนแบบว่าเหมือนไม่เหมือนอ่ะ
พี่โนดมา
อ่ะโอเคทีนี้ผมนะ
เออ
พี่โนดมาเหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนเลย
ไม่เหมือน
ไม่ไม่
โอเค
จ้าพี่
โอเคครับกันแล้วกันนะจ๊ะ
มา เป็นคนดีก็ดีว่าเจ๊ด้วย
อย่าลืมนะครับเสือเพ่น ลงฉายทุกโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ย้ำครับในเครือเมเจอร์เท่านั้นครับภาพยนตร์เรื่องเสือเพ่นหนึ่งสนุกมากรับประกันความฮาฮาจริงครับฮายันต้นเรื่องจนท้ายเรื่องเสือเพ่นครับย้ำทุกโรงภาพยนตร์เฉพาะในเครือเมเจอร์ครับ